สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในเช้าของมือวันที่แปดนะคะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะค่ะพี่น้องคะเป็นมื้ออ่าเลือกตั้งพอดีเลือกตั้งสสนะคะพี่น้องพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนอย่าลืมไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงของเจ้าของเลือกคนดีเข้ามาบริหารพัฒนาประเทศเด้อค่ะพี่น้องคะเอาพี่น้องคะเช้านี้นะคะแอดมีแนวทางมาฝากพี่น้องคะเป็นแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แม่วันเราก็มีตัวเน้นตัววงกลมตัวย่ำให้นะคะพี่น้องคะแนวทางของแม่วันริมโขงในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ
ดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะแม่วัน
จ้า
ว่าสิมาถามแนวทางนั่นแล้วค่ะแม่วันคะ
เอออันเมื่อนะเฮาลงอยู่บ่คลิปล่างบ่หลีนะ
ยังทันได้ลงหยังเลยเด้อค่ะ
จะบ่ทันได้ลง
จ่ายบ่ทันได้ลงอันไหนเลยค่ะ
เออบ่ทันได้ลงเดี๋ยวลงไว้แต่ว่ามันออกเล่าแล้วสองมื้อซ้อนเด้
โอ้เหรอคะแม่วัน
เออเอาตั้งบ่เลขเอาล่างบ่เลขมันของปูนามันแปดสามศูนย์
ของปูนาคแปดสามศูนย์ค่ะ
เออบ้านนี้แหละ
ค่ะ
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์ค่ะ
เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์ค่ะ
หกสามศูนย์
หกสามศูนย์ค่ะ
เลขล่าง หนึ่งสี่กับสี่สี่
หนึ่งสี่กับสี่สี่ค่ะแม่วันคะ
เออถ้ากั้นบนกับหนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่ค่ะ
จ้า บัดนี้อัน เข้ามาเสียงเบิ่งแล้วบัดนี้มันออกเลขเล่าวเนาะมือเลขมันออกแปดศูนย์เนาะมือล้างมามันมาออกสามศูนย์
ค่ะ
มันออกกะยามันเพราะว่าเพิ่นยังบ่เปลี่ยนนะ
ค่ะ
บัดนี้ของ ข่อยบ่อยากจื้อเนาะของแม่นางนอนของแม่นางนอนเนี่ยเพิ่นให้ซีซีนี่ล่ะ
ค่ะ
เออ แล้วลงนิ่นอยู่ในซีซีข่อยข่อยมาเสียงแล้วข่อยฝัน แม่ยิ่งเพิ่นเอาแม่ยิ่งมาให้สองคนข่อยว่ามันสิเบิ่น
ค่ะ
ก็ได้มานิ่นซีซีเด้อ
จ้า
มาตัวของผู้นาคน่ะนิ่นสามศูนย์เต็งๆไว้เลย
สามศูนย์ค่ะ
เออเพราะว่า เพราะว่าแม่มาตั้งเทียนเพิ่นให้น้ำหานน้ำหานมันมี ศูนย์สาม
เดี๋ยวนะคะศูนย์น้ำฮานมีศูนย์สามค่ะ
เออสี่สาม
สี่สามค่ะ
แปดสาม
แปดสามค่ะ
เออเฮาลงเบิดน้ำมันน่ะเนี่ยไผมักหยังก็เลือกเอาแต่ว่าแม่มันนิ่นอยู่ในศูนย์สาม
ค่ะ
มันนี่สามตัวน่ะนิ่นอยู่เนี่ยหกศูนย์สามกับแปดศูนย์สาม
ค่ะ
นิ่นสองคู่ไว้ซะก่อนนะนะ
ค่ะ
จ้า มันแม่อันมันมีนั่นพุ่นแน่หม้อห่อนมือเนี่ยคันเพิ่นมาเปลี่ยนได้ไดเฮาจังลงอีกคนนึงเนาะ
ได้ค่ะแม่วันคะ
จ้าจ้า แต่เลขเล่าเลขเล่านั้นเมื่อคืนนี่บ่เข้าคืนก่อนนี่เข้าเพิ่นเอาเด็กไข่ไปออกเนาะ
อ๋อ ค่ะ
เออเมื่อคืนนี่ฝันว่า เขาผิดกันฝันว่าเขาตายหรือไปแม่ว่าสี่ศูนย์ห้าศูนย์มันละบ่เข้า
ค่ะ
เออ อาลงไว้ซ้ำนี่แหละปัญหา อันนี้เฮาจะมาเน้นใหม่
จ้าจ้าแม่วัน
แม่ซื้อเลย
อ้าว ซื้อตัวใดแล้วล่ะแม่วัน
หันไปฟันฮะ
ฮะแม่อันไหนนะคะแม่วันวางหยังก่อน
แต่ไม่ซื้อศูนย์สามเอ็ดศูนย์สามมาเนี่ยแม่เราฟันเขาเอาของมาให้แม่สามพัน
อืมค่ะแม่วัน
แม่ก็ว่าแม่เขาสามโตเดียวนี่นั้น
ค่ะ
เออ ก็เลยเพิ่นหักโบยังเพิ่นก็เซยอยู่จังสี่นะ
ค่ะ
จ้าแต่ซีซีน่ะนิ่นนิ่นลาง
เน้นล่าง
เพราะว่ามันจะมีเบิ่นเด้อเลยคันแม่ฟันของเป็นครูต้องมีเบิ่นนำ
ค่ะแม่วันค่ะ
จ้าจ้าจ้ามาเฮือนศพเพิ่นเฮือนอ้ายเพิ่นเสีย
อ๋อสภาพว่าสิ
จ้า
มีเสียงคนเนาะแม่วันเนาะแห่งแต่ย่านว่าทั่วไปรบกวนแม่วันหน่อยมันแม่วันนอนแล้วเด้นี่นะค่ะ
เออเออ บ่ได้มางานศพอ้ายเพิ่น
โอ้โอ้โอ้ค่ะค่ะค่ะแม่วัน
จ้าเออจ้าจ้าจ้า
โอ้ ค่ะค่ะค่ะแม่วันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแม่วันค่ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะเป็นแนวทางอ่าต้องงวดนะคะตั้งแต่พุ่นละพี่น้อง อ่าเราไอ้น้องก็จะโทรหาแม่วันนะคะแม่วันเราได้ตั้งแต่ต้องงวดพุ่นละค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทาง อ่าปูนาคราชนะคะของปูนาคราชน้ำพานนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องน้ำพานกับสิมีสามคู่ละพี่น้องคะสองตัวสามคู่ก็สิเป็นศูนย์ สาม สี่ สาม แปด สามนะคะศูนย์ สาม สี่ สาม แปด สามบัดนี้แม่วันเราก็มาตั้งสามตัวกันไว้ให้เนาะค่ะพี่น้องคะก็สิเป็นแปด สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ สาม ศูนย์แล้วก็ล่างค่ะมีหนึ่ง สี่กับสี่ สี่แม่วันเราเน้นไปที่ศูนย์ สาม แปด สาม ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม ศูนย์กับสี่ สี่นะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมพี่น้องคะแนวทางเช้านี้ฝากตอนพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดครับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดอ่าติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะพี่น้องคะเอานำไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องถ้ามักถ้าชอบแนวทางของแม่วันนะคะพี่น้องอย่าลืมหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องคะผู้ละใบสองใบพี่น้องคะเทียมมีโชคไปน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องคะ อ่ากะ สำหรับรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องวันที่สิบหกนี้นะคะพี่น้องคะกะเขามาถึงช่วงกลางแล้วเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดนะคะอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งด้วยพร้อมนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวอ่าเบิ่งด้วยกับสิติดตามให้เนาะค่ะพี่น้องคะ บัดนี้นะคะ หาเทียมีเซียนมีอาจารย์เพิ่นกำลังรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่เนาะค่ะเนาะ อ่าถ้าอยากมาแบ่งปันนะคะพี่น้องคะหาเทียอยากมาแบ่งปันแนวทางฝากตอนพี่น้องทางช่องกะติดต่อเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้ไว้นะคะหรือว่าสิสะดวกแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรศัพท์ นะคะพี่น้องคะอ่าสองช่องทางการติดต่อเบิ่งแล้วรวยนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะเบอร์โทรศัพท์แอดทิมไว้ให้แล้วก็มี ไอ ดี ไลน์นะคะพี่น้องคะสะดวกช่องทางใดติดต่อเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้นะคะพี่น้องคะขอบคุณเอ่อขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเช้านี้อ่าแนวทางของแม่วันก็มีประมาณนี้นะคะพี่น้องคะมีประมาณนี้นะคะอ่านำไปพิจารณาเบิ่งแนวทางของแม่วันนี่ของก็สิผิดงวดที่ผ่านมานี่แหละค่ะพี่น้องคะ อ่า นอกนั้นก็เข้ามาโดยตลอดนะคะพี่น้องคะบ่เข้าตัวบ่เข้าตัวตรงกับเข้าตัวตัดบ่เข้าตัวตัดกับเข้าตัวตัวกลับจังซี่ประมาณนั้นเข้ามาโดยตลอดมีงวดที่ผ่านมาที่หลุดไปนะคะพี่น้องคะแนวทางก็มีเขามีหลุดพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทาง เท่านั้นนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อเลือกตั้งสสพอดีพี่น้องอย่าลืมไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อ่า เลือกคนดีเข้ามาบริหารบ้านเมืองเนาะค่ะพี่น้องคะ วันนี้ก็ครบเวลาแล้วพี่น้องครบเวลาแล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางเช้านี้ของแม่วันริมโขงค่ะพี่น้องค่ะแอดกสิได้ขอตัวลาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี